สนับสนุนโดยเฮเฟเล่ ช่วงที่แล้วตู้กระชาได้มอบมะเขือเทศที่เป็นวัตถุดิบพรีเมียมจากจังหวัดคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่น ที่อุดมไปด้วยไลโคปินบำรุงผิวพรรณบำรุงสายตาดีต่อสุขภาพ ซึ่งทั้งสองทีมต้องนำมารังสรรค์เป็นอาหารอร่อยอร่อยตามคอนเซปต์ Clean Food Good Health จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันต่อเลยครับ
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการ GACHAGACHAท้าอร่อยนะฮะช่วงที่แล้วได้ทราบกันไปแล้วว่าวัตถุดิบเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นนั่นก็คือมะเขือเทศจากจังหวัดคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นนะฮะแต่กติกาของเรานะครับไต้ฝุ่นครับน้องมิ้นครับ
ค่ะ
นะฮะเชฟของเราช่วยได้ทุกอย่างแต่เชฟไม่สามารถชิมไม่สามารถปรุงได้
อืม
เราต้องปรุงเองชิมเองนะ
อืมยิ่งไปกว่านั้นนะคะวัตถุดิบหลักที่เราได้ไปคือมะเขือเทศจากคุมาโมโตะนั่นเอง
อ่า อืม
แต่วัตถุดิบเสริมที่ทั้งสองคนจะต้องนำเอามาปรุงอาหารในครั้งนี้ด้วยเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเข้ากันด้วยไหม
เออต้องมาลุ้นกัน
ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดก็ถือว่าเข้านะมะขามเทศ เผลอเป็นมะขามเปียกก็ยังมีก็แล้วแต่ว่าจะเจออะไร อยู่ที่บุญกรรมวาสนา
เอางี้มาลุ้นกันดีกว่าว่าวัตถุดิบปริศนาจะเป็นอะไรอ่ะเชิญน้องมิ้นมาหมุนตู้กระชากระชาของเราครับมา
ขอให้โชคดี
มาดูกันว่าวัตถุดิบปริศนาจะคืออะไรนะครับพร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วได้เวลากชา
กาชากาชา ลูกกระชับปองสี
สีน้ำเงิน
มาเลย
โอ้ นั่นก็คืออะโวคาโดนั่นเองนะครับ
อะโวคาโด
เฮ้ยมันไปในทิศทางเดียวกันเลยนะ
มันดูไปในทิศทางเดียวกัน
Clean food Good Health
เดี๋ยวก่อนมีอะไรยากๆกว่านี้ไหมนี่ไม่ได้ใช้สมองเลย
ไม่ท้าทายเลยใช่ไหมเชฟส้มงั้นเปลี่ยนไหม
ไม่ได้เปลี่ยนมาทั้งตู้ยังได้เลย
โอ้ย
ทั้งคู่กินไม่ได้
แม่ใจเย็น
โอ้แม่แม่ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นแต่อันนี้เราเห็นเอาไม่เอาไป
เอาเอาเลย
เอาเอา
เออ
แต่ให้มันอยู่ในคอนเซปต์ว่าแบบ
Clean food
อะไรนะ
Clean food good health
Clean food good health ใช่คอนเซปต์มันต้องแบบรักสุขภาพนิดนึงก็เอาไปก็ถือว่าโอเคตอนนี้มินได้ไปแล้วเป็นอะโวคาโดมาถึงตาไต้ฝุ่นแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราดูของผม
ขอให้ได้อะไรที่มันเพื่อสุขภาพบ้าง
ขอให้เป็นอะโวคาโดนะครับ
อะโวคาโดครับผม
เดี๋ยวจะปวดบั้นเอวกันซะไต้ฝุ่นพร้อมไหมคะ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญประจำที่เลยค่ะ
มา
ขอให้โชคดีเมื่อกี้เขาได้อะโวคาโดไปแล้วไปในทิศทางเดียวกันเราก็ขอให้มันไปในทิศทางเดียวกันด้วยแล้วกันเนาะถ้าพร้อมแล้วได้เวลากาชากาชา
มา เอล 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 เอล
โอ้โหเลขแปดเลขแปดไทย
สีเขียวครับ
สีเขียวจะเป็นอะไรออกมาเลย
ดูแวบแอปเปิลเขียว โอ้ก็ได้เนาะ clean food good health เป็นไงฮะเชฟเกษม
พอได้ไหมฮะ
พอได้ครับ
ทิศทางเดียวกันเลยนะ นี่ก็เป็นสลัดได้นะพี่
ก็เป็นสลัดอะ
เชฟได้ไหม
ได้ครับ
ต้มไก่ใส่แล้วก็ปรุงซอสเอาเหมือนกันเลยนี่หว่า
ก็แค่เปลี่ยนเป็นวัตถุดิบเสริม
เออ
อ่ะไต้ฝุ่นเชิญรับแอปเปิลแล้วก็ไปหาเชฟได้เลยค่ะเชิญค่ะ
จริงๆแล้วเมนูนี้ต้องเป็นเมนู clean clean healthy healthy แน่ๆเพราะว่าวัตถุดิบทั้งปริศนาและหลักของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลไม้แล้วก็เป็นผัก ที่ที่แบบดีต่อสุขภาพของเราด้วย
ใช่มีแบบคุณประโยชน์ดีทั้งนั้นเลยอย่าลืมนะคะว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีเวลาในการทำอาหารเพียงแค่สี่สิบนาทีเท่านั้นเชฟทั้งสองท่านมีหน้าที่แค่ช่วยในการสาธิตแล้วก็ทำบางอย่างให้เท่านั้นปรุงกับชิมต้องเป็นหน้าที่ของดาราทั้งสองท่านนะคะ
แล้ววัตถุดิบพรีเมียมวันนี้นั่นคือมะเขือเทศนั่นเองนะฮะรังสรรค์เมนูออกมาให้ดีต่อสุขภาพนั่นคือคอนเซปต์ของเราพร้อมไหมครับ
พร้อมมากฮะ
เชฟดูพร้อมมากเลยเชฟส้มพร้อมมาก
เชฟส้มพร้อมคนเดียว
อันนี้ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นอยู่
อ่ะถ้าพร้อมแล้วได้เวลาท้าอร่อยครับ
เราได้มะเขือเทศมาแล้วเชฟขมูลก็ไม่ได้ทำอะไรสาธิตให้เราดูเลยว่ามันจะไปในทิศทางไหนได้มะเขือเทศแบบนี้เนี่ยเราไปทำอะไรได้บ้างอะคะถามเชฟขมูลก่อนเลย
อย่างนี้นะครับมะเขือเทศนี้นอกจากเราจะไปทำสลัดนะครับทำสลัดทำใส่เราจะออกจะคิดแบบแบบเมนูแบบยำแบบอะไรก็แล้วแต่ทำได้หลายอย่างนะครับจริงๆแล้วก็อาจจะต้มจะอะไรก็แล้วแต่อาจจะต้องมีเนื้อสัตว์เข้าไปแทรกมั่งอะไรมั่งอย่างนี้
เข้าไปด้วย
ก็ยังได้นะครับ
เนาะควรที่จะมีเพื่อที่จะชูรสชาติให้มะเขือเทศมันอร่อยมากยิ่งขึ้น
แล้วเฮียซงล่ะครับถ้าเป็นเฮียซงเฮียซงนึกถึงอะไรถ้าตามคอนเซปต์
ถ้าพูดถึงคอนเซปต์ของอาหารเพื่อสุขภาพทุกชาติทุกภาษาของร้านอาหารเนี่ยผมว่ามีเมนูประเภทนี้อยู่ครบถ้วนหมดเลย
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าในลักษณะในการทำอาหารของแต่ละชาติแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเราจะเห็นได้ว่า อาหารเหล่านั้นจะแทบจะไม่ได้รับการปรุงอะไรเลยอย่างเช่นสลัดผักที่เรารู้จักกันอยู่ผมว่าอาหารต่างๆเนี่ยทุกชาติทุกภาษามีครบหมด
แล้วแต่จะตีโจทย์ว่าอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยจะไปในทิศทางไหนเพราะจริงๆแล้วหลายๆชาติอย่างที่เฮียสงบอกก็ไม่เหมือนกัน
แล้ววัตถุดิบปริศนาวันนี้เองก็ไม่ได้ยากมากเนาะน่าจะไปในทิศทางเดียวกันได้
แต่จริงๆวัตถุดิบดูง่ายแต่ทำออกมาไม่ง่ายนะครับ
อ่า
ผมว่าโจทย์อันเนี้ยดูเหมือนง่ายมะเขือเทศแต่สิ่งที่เขาจะทำออกมาให้เป็นเมนูที่ชวนให้อร่อยชวนกินมันยาก
อ๋อตรงนี้
ต้องใช้ความ
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะอ่ะไปคุยพูดคุยกับน้องมิ้นกับไต้ฝุ่นดีกว่าน้องมิ้นครับ วันนี้อาหารที่จะรังสรรค์ออกมาชื่อว่าเมนูอะไรจ๊ะ จะทำอะไรดีกว่า
อันนี้เป็นอะไรที่ตอบยากมากเลยนะเพราะว่าต้องเป็นให้ให้เชฟตอบ
อ่ะงั้นไม่ต้องตอบนะครับผมไปทางไม่ใช่เชฟ
ดูจากหุ่นน้องมิ้นแล้วเนี่ยเราต้องทำสลัดแต่นี่จะสลัดอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะแบบมันดูแบบธรรมดาไป
ธรรมดาไป
เราก็จะน้ำจิ้มเนี่ยก็จะต้องเป็นแบบซีฟู้ดแล้วใส่อะโวคาโดสักนิดนึงแล้วก็เส้นนี่ก็จะเป็นเส้นจริงๆแล้วต้องเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวดำเสฉวนแต่เผอิญวันนี้มันไม่มีเราเลยใช้เส้นสปาเกตตี้ดำ
เอาธูป
เส้นสปาเกตตี้ดำ
อ๋อนี่เส้นสปาเกตตี้ดำเหรอครับผมนึกว่าธูปอะไรมาจุดธูป
แล้วเสร็จแล้วมะเขือเทศเนี่ยเราก็ว่าเอ๊ะจะเอาชีสใส่แล้วไปอบให้มันดูเก๋ๆสักนิดนึงให้ดูยากหน่อย
มาทางฝั่งนี้บ้างค่ะไต้ฝุ่น
ครับ
วันนี้ได้วัตถุดิบหลักเป็นมะเขือเทศจากญี่ปุ่นเลยแล้วก็วัตถุดิบเสริมเป็นแอปเปิลเขียว
แอปเปิลเขียว
คุยกับเชฟหรือยังว่าวันนี้เราจะทำเป็นเมนูอะไร
คุยคุยแล้ว
สื่อสารกันได้ความว่า
ได้ความว่าตอนนี้กำลังสื่อสารว่าเปิดเตาตรงไหนเนี่ย
เปิดเตากดนี้ค้างไว้ง่ายมากเลยจะบอกให้เชฟแล้วคือไงรูปมันจะเป็นอาหารไทยหรือว่ามันจะเป็นแบบสไตล์ไหน
ก็รสกลางๆครับแต่ว่ๆรสกลางๆไม่ไม่รสจัดครับ
รสกลาง รสรสจะเป็นรสชาติจะกลางๆ
ใช่ครับแต่แต่เรายังจะมีเขาเรียกว่ามีพระเอกของเราก็คือมะเขือ
มะเขือเทศ
ครับเป็นส่วนประกอบ
มะเขือเทศจะต้องเป็นเป็นพระเอกเลยนะจะต้องโดดเด่นเลยนะแต่รสชาติก็คือจะกลางๆ
กลางๆ
แล้วมันเป็นเป็นอาหารประเภทอาหารไทยไหม
อาหารไทยครับ
เป็นอาหารไทยที่เราเคยเห็นกันเนี่ยนะ
ครับ
อ่ะแต่ว่าวันนี้ก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหนตอนนี้ขั้นตอนไปถึงตอนไหนแล้ว
ตอนนี้เราเพิ่งเอามะเขือเนี่ยนะครับเข้าไปปั่นมะเขือเทศเนี่ยนะเข้าไปปั่นปั่นเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมาก็เลยมาเคี่ยวนะ
เป็นซอส
ใช่ฮะ
ปั่นหรือเปล่าคุณจะเอามะเขือเทศไปปั่นเหรอ
ปั่นแล้ว
ปั่นเรียบร้อยแล้ว
คุณมีเครื่องบดดีๆหรือเปล่าฝั่งผมก็จะปั่นเหมือนกันแต่จะเป็นปั่นกระเทียม
อ่า
เดี๋ยวนี้นะมันโอ้โหอุปกรณ์นี่ช่วยทำให้เราเนี่ยทำอาหารง่ายขึ้นผมก็เลยจะพูดถึงนะฮะเครื่องบดสับอาหารจากเฮเฟเล่เป็นวัสดุสแตนเลสสตีลนะครับแล้วก็โถแก้วเนี่ยสองลิตรสวยงามมากแล้วก็ทนทานนะฮะพร้อมใบมีดสแตนเลสสี่ใบใช้งานง่ายฮะเพียงกดปุ่มก็สามารถบดสับอาหารได้ละเอียดอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นกระเทียมผักผลไม้เนื้อสัตว์ก็สามารถทำได้ง่ายๆเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันด้วยความที่ใบมีดเขาคมมากมันจะละเอียดแบบ
ละเอียดยิบเลยเอาละเอียดเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาละเอียดแค่ไหน
เอาละเอียด
ฟูนฟูนมาเล่นแล้ว
เธอเธอเขาทำเสร็จแล้วอันนั้นอ่ะ
อันนี้ทำเสร็จแล้ว
สนุกดิ
เสร็จแล้ว
เขาทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาบดมะเขือเทศไปแล้วเหรอ
เขาปั่นมะเขือเทศด้วยเครื่องนั้น
บดหมูก็ดีมากนะ
ใช่
คือตัวนี้บดหมูดีมากซื้อหมูมาเป็นชิ้นๆแล้วมาบดเองนะสะอาดกว่าซื้อมาเป็นแพ็คอีกอันนี้บดกระเทียมเพื่อที่จะทำอะไรฮะอาจารย์ส้ม
เอ่อจะทำเอ่อซอส
ซอส
จะใช้ทั้งกระเทียมจีนแล้วก็กระเทียมไทย
ที่บอกเป็นซีฟู้ดป่ะ
ใช่ซอสซีฟู้ดเดี๋ยวขอให้น้องมิ้นต้มเส้นหน่อยลูกอ่ะ
ได้เลย
เอาเส้นใส่ค่ะลูก
al dente นะคะ
al dente
al dente กี่นาทีไม่ไม่วัดเหรอ
ประมาณห้านาทีแต่เส้นนี้ไม่รู้น่าจะห้านาทีเดี๋ยวค่อยชิมนี่เห็นไหม
เพื่อ
การแสดงกัน
เพื่อลงไปก็ดู
ลีลาไม่เป็นไร
โอ้โหเฮ้ยอะไรอะไร อะไรอะไรกัน
อยากบ้าตาย
อะไรกัน
อยากเสียชีวิต
ทำไม
อยากตายตรงนี้
ทำไม
รู้แล้วไอ้ซอสคันเซาคืออะไร
คืออะไร
ก็นั่งคุยกับไต้ฝุ่นว่าสรุปซอสคันเซาคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันไป search ดูคันเซาก็ไม่เจอซันเซาก็ไม่เจอ
สุดท้าย
เจอซาซ่าถามว่าซาซ่าใช่ไหมคงใช่อ่ะอันนั้น อันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้เอออันนั้นก็ได้เออซาซ่าอันนั้นก็ได้ พอเขาสรุปว่าเป็นซอส
ซาซ่า
ซาซ่านะแต่คันเซาคือไม่มีนะ แต่ว่าเห็นมีกุ้งด้วยใช่ไหมเชฟ กุ้งนี่เราจะเอาเข้าไปประกอบยังไงบ้าง
เรา เอามาทอดก่อนครับ
จ้ะ
ทอดก่อนแล้วก็เอาน้ำซอสนี่ราด
อ๋อเหรอเอากุ้งทอดแล้วก็น้ำซอสราดเออแต่ฝุ่นรู้ปะเนี่ยว่าต้องทำอะไรอ่ะ
ฮะก็รู้พร้อมพี่
แกต้องดูแลเชฟด้วยนะ
ได้ฮะไม่ใช่คันเซานะ
อุ้ย
โอ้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  มามา
อุ้ย
หืม อร่อยแบบ
เค็มไปหน่อยปะ
อร่อยแบบใครกินแล้วไม่อร่อยคือแปลกแล้วอ่ะ
อ้าว
ตอนนี้ทีมนี้มีการเริ่มเอาวัตถุดิบเสริมก็คือตัว แอปเปิ้ลมาหั่นฝั่งนู้นเป็นไงบ้างคะพี่บอย
คือตอนนี้ต้มเส้นนะฮะก็คือเส้นสปาเกตตี้เส้นหมึกเนี่ยหมึกดำเนี่ยมันจะใช้เวลานิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้กำลังคว้านมะเขือเทศครับอันนี้แกะกุ้งอยู่เลยเหรอ
ใช่เพิ่งแกะเพิ่งแกะ
ดูดิเนี่ยแกะสกุ้งเละหมดเลยอ่ะสามตัวเลย เอาแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นวัตถุดิบปริศนาอย่างที่สองดีกว่าว่าจะเป็นอะไร